สวัสดีครับพี่บูครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ภาพ earning ก่อนนะครับเอ่อ earning เนี่ยตัวของไตรมาสที่หนึ่งประกาศงบออกมาถือว่าเป็นบวกนะครับ ออกมาสูงกว่าที่เราและตลาดคาดประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน ก็เป็นภาพโตดีทั้ง year year คิว คิว เลยนะครับ ตัวของแรงหนุนเนี่ยก็มาจากทั้งด้านของปริมาณขายแล้วก็อัตรากำไรนะครับ โดยปริมาณขายเนี่ยเริ่มฟื้นตัวเพราะว่าความต้องการใช้บรรจุภัณฑ์ในภูมิภาคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทย อินโดนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งทางเวียดนามเอง อันนี้ในภาพ year on year นะครับ ก็ก็เริ่มฟื้นตัวนะครับหลักๆของการฟื้นตัวได้ก็ต้องขอบคุณทางจีนนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมี impact กับภูมิภาคนะครับ พอจีนฟื้นความต้องการใช้ของเขาฟื้นการ import เขาเยอะขึ้นเนี่ยเขาก็ซื้อจากประเทศในภูมิภาคแล้วรายได้ก็ตามๆกันขึ้นไปหมดนะครับ ก็อันนี้ก็เลยหนุนให้ปริมาณขายดีขึ้น แล้วก็ด้วยสภาวะที่ demand มันดีขึ้นเนี่ยการแข่งขันลดลงนะครับ ก็ทำให้ปรับปรับราคาขายได้ ก็ทำให้อัตรากำไรเนี่ยดีขึ้นไปด้วยนะครับ นอกจากนี้เองปริมาณขายที่ดีขึ้นเมื่อกี้เนี้ยทำให้ U rate จากประมาณสัก แปดสิบ ต้นเปอร์เซ็นต์กลายเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Economy of Scale มันก็ดีขึ้นนะครับ ก็หนุนอัตรากำไรขึ้นอีกอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ไตรมาสหนึ่งดีขึ้นทั้ง year year คิว คิว นะครับ แล้วก็ดีทั้งปริมาณขายแล้วก็อัตรากำไรนะก็มาจากปัจจัยเหล่านี้นะครับ ทีนี้ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันยังส่งผลต่อในไตรมาสที่สองนะครับ แต่ว่าจะเป็นในภาพของ year on year เป็นหลักนะ Q on Q อาจจะมีปัจจัยแทรกนิดนึงตรงที่ว่าตัวของอย่าง integrated packaging chain เนี่ยก็เริ่มจะต้องรับรู้ต้นทุนกระดาษ แล้วก็ต้นทุนค่าขนส่งที่เยอะขึ้น เพราะว่าปกติเวลาการขนส่งพวก อาร์ ซี พี ที่เป็น import มันก็ใช้เวลาประมาณเดือนถึงสองเดือน ต้นทุนอาจจะแหลกๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ต้นทุนที่มันกำลังขึ้นมาเนี่ย มันก็อาจจะเข้ามาสะท้อนในไตรมาสสองเยอะขึ้นนะครับในส่วนของ Flyboard Chain ที่ดีๆในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาก็มีการเลื่อนแผนปิดซ่อมมาตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งมาอยู่ไตรมาสสองเพราะฉะนั้นพอมันมีปิดซ่อมไตรมาสสองเนี่ยค่าใช้จ่ายหรือว่า economy of scale เนี่ยอาจจะกระทบนิดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นภาพ Q on Q เนี่ยอาจจะดูชะลอ แต่อย่างไรก็ตาม year on year มันโตได้ครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนไปตอนต้นว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภูมิภาคเนี่ยมันหนุนต่อเนื่องอยู่นะครับถ้าเทียบ year on year เนี่ยยังไงปริมาณขายฟื้นอัตรากำไรฟื้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรายังมองว่าด้วยด้วย first ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองกำไรอยู่ในทรงที่ดีในภาพ year on year ตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกในระยะสั้นนะครับ
ครับ
แล้วพอมาต่อกับการประชุมนักวิเคราะห์นะครับเป้าผู้บริหารเองก็สอดคล้องกับทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภูมิภาคตรงที่ว่าเขาก็มองว่าการใช้กำลังการผลิตของ packaging paper เนี่ยก็น่าจะยืน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนไตรมาสหนึ่งไปตลอดทั้งปีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าถ้าเป็นไปตามที่ผู้บริหารตั้งเป้าไว้เนี่ยมันจะสูงกว่าประมาณการของเรานิดนึงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ก็จะเป็น upside ต่อกำไรประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นปัจจัยบวก หลักๆเลยในที่ประชุมที่เรามองนะครับปัจจัยอื่นๆจะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากข้อมูลก่อนหน้าอย่างมีนัยสำคัญนะเพราะฉะนั้นปัจจัยบวกจะมีปัจจัยนี้มีเรื่องของการที่อาจจะเห็นการฟื้นตัวของ demand เร็วกว่าคาดแล้วก็ปริมาณขายเนี่ยฟื้นได้เร็วกว่าคาดนะครับแล้วก็เป็น
ครับ
upside ต่อกำไร นะฮะก็ยังคงคำแนะนำ trading buy สำหรับ SCGP นะครับวิธี valuation ก็ ดี ซี เอฟ target price สามสิบแปดบาทห้าสิบ ก็มอง first half ยังมีปัจจัยบวกหนุนต่อเนื่องอยู่ก็เป็นตัวเลือกที่เก็งกำไรได้ครับ
ครับ จริงๆ ถ้าดู pattern หุ้นประกอบก็ถือว่าตอบรับภาพ earning นะครับที่เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวในปีนี้มาแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับ ทีนี้ ระยะถัดไปนะครับคิดว่าตลาดจะดูอะไรนะครับ ก็ ข้อหนึ่งเรื่องของไตรมาสสองมันอาจจะสะดุดเรื่องจากค่าขนส่งนะครับแต่ผมเช็คเรื่องเซี่ยงไฮ้ Container Index ล่าสุดตอนนี้ก็ปรับลงจาก peak แล้วก็เริ่มค่อนข้างจะทรงตัวนะครับแล้วจุดดีก็คือว่าถ้าต้นทุนต่อให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นก็จริงนะครับถ้า demand ของจีนกลับมาเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวอย่างที่เราอัปเดตภาพใหญ่ได้ต่อเนื่องเนี่ยการส่งผ่านภาระต้นทุนเนี่ยมันน่าจะพอทำได้นะครับแล้วเรื่องของ margin เองก็มีเรื่องของ economy of scale ที่มันเกิดขึ้นจากการใช้ U-rate มากขึ้นนะครับเป็นอีกแรงหนุนหนึ่งนะครับเชิงกลยุทธ์ผมคิดว่า SCGP ยังเป็นอะไรที่เราพอจะตั้งรับสะสมได้ต่อเนื่องนะครับเพื่อรอรับภาพของการฟื้นตัวในระยะถัดไปนะครับทีนี้ในเชิงเทคนิคนะครับดูเหมือนว่าจะสร้าง pattern ได้ดีขึ้นโค้ชโจมองการเคลื่อนไหวยังไงต่อครับ
ครับตัว SCGP เองก็ต้องบอกว่า เล่นมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะความจริง ดีทั้งใน ดีต่อเนื่องมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะและแม้แต่ในจังหวะที่ตลาดปรับฐานเองก็ไม่ได้ปรับฐานแรงตามนะ ถอยลงมาก็มีการดีดตัวกลับจากแนวรับทุกครั้งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการยก low ยก high ขึ้นมาตลอดนะภาพ pattern เนี่ย ถือว่าเป็น sideway up มาต่อเนื่องแล้วก็มีโมเมนตัมที่ดีนะครับตัวของ volume ก็ค่อยๆขยับตามขึ้นมาด้วยโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ย ตัว volume มันเร่งขึ้นมานะแต่เผอิญว่าไปติดแนวต้านตรงสามสิบสี่บาทนะสามสิบสี่บาทก็คือ คือมัน retrace ขึ้นมาครึ่งหนึ่งน่ะจากที่มันลงมาจาก สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับลงมาแถว ยี่สิบหกจุดห้า เนี่ยตอนนี้กลับขึ้นมาครึ่งนึงนะนะมาที่สามสิบสี่บาทเพราะฉะนั้นมันก็เลย อาจจะเริ่ม เรียกว่ามีแรงต้านมากขึ้นนะครับจาก เพราะว่ามันเป็นจุดจุดหนึ่งที่คนติดกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะถ้าขยับแซงสามสิบสี่บาทขึ้นไปได้เนี่ยก็ สามสิบห้าจุดสองห้า นะเป็นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันครับก็มองว่าภาพยังเป็น sideway up อยู่แล้วก็ตัวฐานแนวรับจะยกสูงขึ้นได้จาก สามสิบสองจุดสองห้า แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดห้า ครับ
อ่ะครับ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปนะครับสำหรับภาพทางเทคนิคนะครับระยะสั้นอาจจะติดแนวต้านสำคัญหน่อยนะครับอาจจะทำให้หุ้นมันดูตึงๆนิดนึงนะครับก็เอ่อถ้าดูเทคนิคประกอบผมคิดว่าจังหวะที่มันไม่ผ่านแนวต้านสำคัญเนี่ยก็ให้ตั้งรับบริเวณแนวรับไว้แล้วกันนะครับโคโจให้แถวๆสามสิบสอง สามสิบสองจุดห้านะครับก็อันนี้เป็นไอเดียของ SCGP นะครับก็ขอบคุณคุณอังในเชิงรายละเอียดทางพื้นฐานด้วยครับ